Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Special Episode สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ Good Day Station Podcast วันนี้อยู่กับพรดาวรัตนเวียงพรม หรือเรียกสั้นๆว่าดาวจูนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงตอนที่ สี่สิบหก แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูฝนแล้ว อากาศน่าเป็นใจให้ฟังพอดแคสต์มากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ยังคงเป็นตอนพิเศษที่มีสาระสำคัญจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์อยู่เช่นเคยค่ะ เราเองก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ฟังเรื่องราวและประวัติของหอคำหลวงกันมาแล้วจาก episode ก่อนๆ และเมื่อวานเราก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องของหอคำหลวงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวง ทั้งเรื่องของม้าต่างไหม และเสาหอคำหลวง ในวันนี้จะเป็นพอดแคสต์ที่ต่อจากเนื้อหาของเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหอคำหลวงเช่นเคยค่ะ แต่ว่าเนื้อหานั้นจะแตกต่างออกไปจากเดิมเพราะว่าวันนี้เราได้เตรียมเรื่องของภาพจิตรกรรมบนประตูด้านหน้าหอคำ ต้นบรมโพธิสมภารและฉัตรมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ภาพจิตรกรรมบนประตูด้านหน้าหอคำกันนะคะ ภาพจิตรกรรมบนประตูด้านหน้าหอคำ เป็นภาพวาดที่เล่าเรื่องถึงนางเมขลา รามสูรและพระพิรุณ โดยทางด้านบนของประตูหอคำ จะมีเพียงภาพของนางเมขลาล่อแก้วอยู่ เมื่อรามสูรเห็นก็จะขว้างขวานใส่แก้วของนางเมขลา ส่วนเรื่องจริงนั้น พระพิรุณหมายถึงฝน และเมื่อใดที่ฝนตกแล้ว นางเมขลาก็จะออกมาล่อแก้วให้มีแสงที่แวววาวสะดุดตา ซึ่งแก้วของนางเมขลานั้นหมายถึงสายล่อฟ้า เมื่อรามสูรเห็นก็จะขว้างขวานตามไป ขวานที่ตามไปถึงแก้วของนางเมขลา ก็หมายถึงเสียงฟ้าร้องค่ะ โดยรวมคือผู้เขียนได้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่รับฟังเรื่องของภาพจิตรกรรมบนประตูด้านหน้าหอคำ ความหมายที่สื่อออกมาก็มีความลึกซึ้งอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของต้นบรมโพธิสมภารกันค่ะ ต้นบรมโพธิสมภารถือว่าเป็นจุดเด่นภายในห้องโถงของหอคำหลวง เป็นต้นไม้แห่งทศพิธราชธรรม สื่อถึงพระบารมีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปกเกล้าให้เหล่าพสกนิกรมีความสุขและร่มเย็น ภายใต้ร่มพระบารมีที่มีอักษรนูนต่ำเป็นภาษาบาลี หมายถึงธรรมสิบประการแห่งกษัตริย์ อันเป็นธรรมะที่พระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติ มาถึงในส่วนสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงส่วนที่มีอยู่ในต้นบรมโพธิสมภารอย่างฉัตรกันค่ะ ฉัตรที่ติดอยู่กับต้นบรมโพธิสมภารจะเป็นฉัตรสีทองเก้าชั้นรูปแบบล้านนา ฉัตรวงติดกัน และมีลักษณะที่ค่อนข้างเตี้ย จะอยู่ด้านบนสุดของต้นบรมโพธิสมภาร อันมีความหมายถึงพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุด เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตอนพิเศษในวันนี้ เราเชื่อว่าทุกคนคงจะได้รับเนื้อหาสาระกันไปอย่างครบถ้วนสำหรับในเรื่องของหอคำหลวงและสิ่งต่างๆภายในหอคำหลวง สำหรับใครที่ต้องการจะฟังเรื่องก่อนหน้านี้ ก็สามารถรับฟังได้ที่ Good Day Station Spotify Channel ซี เอ็ม ยู Lifelong Podcast เพจ Facebook Good Day Station และช่อง YouTube Good Day Station Channel ถ้าทุกท่านชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามช่องทางอื่นๆของทางรายการ Good Day Station เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปที่กำลังจะถึงนี้ เราพบกันใหม่ใน episode หน้า ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าฝนแล้ว ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้พรดาวรัตนเวียงพรม ก็ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปณตรงนี้ สวัสดีค่ะ
Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน